สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัคมลภูสกุล ชื่อเล่นชื่อน้องอาย หนูดีใจมากค่ะที่ได้ รับของได้รับทุนจากอาจารย์โชค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกอบกุลตระกูลสันติไมตรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านต้นเขืองโจ้โก้สามัคคี ต้องกราบขอบคุณท่านอาจารย์โช ธุวนันท์เทวพงษ์ไพศาล ประธานโครงการสอนน้องแทนคุณแผ่นดิน ที่ท่านให้เกียรติมาจัดโครงการในวันนี้ ซึ่งโครงการวันนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ดีที่สุด ท่านยังเสียสละกำลังกายกำลังทรัพย์ในการจัดสร้างป้ายโรงเรียน ซึ่งเป็นป้ายที่ใหญ่นะใหญ่มากนะคะสวยอลังการ และจัดสร้างหลังคา มุงสนามเด็กเล่นให้แก่นักเรียน โดยในวันนี้ท่านจัดกิจกรรมพร้อมกับคณะศิษย์โดยท่านได้มีอุปกรณ์การเรียนการสอน แล้วก็ ทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนทุกๆคนนะคะแล้วได้จัดกิจกรรมเด็กได้ร่วมกิจกรรมอย่างมีความสุขนะก็ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งในความกรุณาเมตตาท่านได้อนุเคราะห์แก่นักเรียนคณะครูชุมชนและผู้ปกครองนะขอให้ท่านอาจารย์นะคะ มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะมีบุญญาธิการยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
AcharnCho ให้พวกเราแล้วก็เด็กๆเยอะมากค่ะ มีทั้งข้าวของมีทั้งเงินทุนนะคะ เด็กทุกคนมีความสุข ตัวแทนของครูพูดวันนี้ก็คือพูดในฐานะของที่ว่าเราเคยคลุกคลีกับเด็กคลุกคลีกับนักเรียนนะคะเราก็มีความสุขแล้วก็ดีใจแทนเด็กๆน้องๆทุกคนนะคะในการนี้ก็ขอขอบคุณ AcharnCho เป็นอย่างยิ่ง แล้วก็คณะลูกศิษย์ที่ติดตามมาร่วมทำบุญ ถือว่าบุญเราสัมพันธ์กันนะคะ ที่ว่าเรามาเจอกันในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
กระผมนายสมหวังสิทธิปรัตน์ผู้ใหญ่บ้านบ้านต้นเขืองหมู่ที่ 4ตำบลต่ออำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนามหนึ่งของประธานคณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านต้นเขืองโจ้โก้สามัคคีวันนี้รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่คณะของท่าน AcharnCho ได้มาทำกิจกรรมในวันนี้ซึ่งท่านจะเห็นว่าโรงเรียนบ้านต้นเขืองโจ้โก้สามัคคีที่ได้รับงบประมาณจากของทางราชการเนี่ย จะเห็นว่ามันน้อยมากนะครับตาม การพัฒนานี่มันยังค้างอีกมากเยอะแยะเลยโดยชุมชนเป็นเข้ามาเป็นผู้ดูแลแต่ก็ได้รับความร่วมมือแต่ว่ายังขาดกำลังแหล่งทรัพย์ต่างๆครับที่จะมาก่อสร้างดำเนินการอย่างเช่นป้ายโรงเรียนแล้วก็ โรงมุงหลังคาสนามเด็กเล่นตลอดจนอื่นๆถ้ารอของทางราชการก็คงจะไม่มีโอกาสหรือมีโอกาสน้อยที่สุดครับวันนี้ผมต้องกราบขอบคุณครับ ทางท่าน AcharnCho แล้วก็คณะ ลูกศิษย์ทุกท่านนะครับที่เห็นความสำคัญตรงนี้แล้วก็มาเยี่ยมเยือนแล้วก็มาให้ความอนุเคราะห์หลายสิ่งหลายอย่างดังที่เห็นในปรากฏในวันนี้กระผมในนามของคณะกรรมการโรงเรียนบ้านต้นเขืองโจ้โก้สามัคคีต้องขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับขอขอบคุณครับ
ได้ติดตามท่านอาจารย์โชมาก็3 ปีแล้วค่ะ รู้สึกปิติยินดีมากค่ะ ดีใจปลื้มใจเป็นบุญที่ลูกศิษย์คนนี้ที่ได้มาร่วมโครงการกับท่านอาจารย์โช อาจารย์โชมีความเมตตา ตั้งแต่ติดตามท่านอาจารย์โชก็3 ปีแล้วค่ะ ก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตทุกทิศทุกทางค่ะกราบขอบคุณท่านอาจารย์โชที่ทำให้ลูกศิษย์คนนี้มีสิ่งดีๆเข้ามาทุกทิศทุกทางค่ะ
วันนี้ดีใจมากๆค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในโครงการสอนน้องแทนคุณแผ่นดินนะคะ เห็นเด็กๆ เห็นคุณครู ทุกคนมีความสุข ก็ดีใจค่ะ ชื่นใจนะคะ ขอบคุณค่ะ
รู้สึกดีใจและมีความสุขค่ะที่ได้มาร่วมโครงการในครั้งนี้ แล้วก็รู้สึกยินดีแทนน้องๆ ที่เห็นน้องๆมีแววตาที่ดีใจ แล้วก็มีความสุขที่ท่านอาจารย์โชมามอบความรักความเมตตาให้น้องๆค่ะ ส่วนตัวเองก็รู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ได้มาร่วมโครงการทุกๆ โครงการของท่านอาจารย์โชไม่ว่าจะเป็นงานจิตอาสา หรือว่า งานพิธีต่างๆ และก็จะขอมาร่วมงานของท่านอาจารย์โชทุกงานและทุกๆ โครงการค่ะ กราบขอบคุณท่านอาจารย์โชที่เมตตาให้โอกาสได้มาร่วมงานในครั้งนี้ค่ะขอให้ท่านอาจารย์โชมีบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยค่ะ
ดีใจค่ะที่ได้มาร่วมโครงการของอาจารย์โชเป็นครั้งแรก อยากจะขอเข้าร่วมโครงการกับอาจารย์ทุกๆ โครงการค่ะ เพราะอาจารย์เป็นคนช่วยเหลือสังคม แล้วก็ลูกศิษย์มาตลอดอาจารย์เป็นผู้ให้ทำให้ทุกคนที่อยู่ในสังคมที่ได้ร่วมงานกับอาจารย์มีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ
เห็นโครงการดีๆที่ท่านอาจารย์โชได้มอบให้กับถิ่นทุรกันดารและดีใจกับเด็กๆที่ได้รับสิ่งดีๆ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเครื่องอุปกรณ์การเรียนและทุนการศึกษาต้องขอขอบคุณโครงการดีๆที่ท่านอาจารย์โชได้มอบให้และดีใจมากค่ะที่ได้มาเป็นจิตอาสาขอขอบคุณท่านอาจารย์โช ธุวานันท์ค่ะ
อุบาสีจานโชค่ะได้มีโอกาสมาร่วมโครงการสอนน้องแทนคุณแผ่นดินเป็นครั้งที่ 4 แล้วนะคะ มีความดีใจปลาบปลื้มใจแล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้มาร่วมโครงการกับท่านอาจารย์โชค่ะเพราะว่าท่านอาจารย์โชมาเติมเต็มให้กับน้องๆที่ ขาดคุณทรัพย์ แล้วก็ขาดอุปกรณ์การเรียน และสิ่งอำนวยความสะดวกทางการศึกษาท่านอาจารย์โชมาเติมเต็มให้กับน้องๆและคุณครูที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารนะคะ พวกหนูได้มาในครั้งนี้แล้วก็เพื่อนๆทุกคนก็มีความสุขทุกครั้งดีใจทุกครั้งค่ะแล้วก็อยากจะมาเติมเต็มความสุขให้กับน้องๆกับในการร่วมกิจกรรมทุกๆครั้งในโครงการสอนน้องแทนคุณแผ่นดินกับขอให้ท่านอาจารย์โชมีบารมีสูงยิ่งขึ้นไปนะคะขอบคุณค่ะ
ตักหมอศิษย์อาจารย์โชค่ะ เป็นลูกศิษย์อาจารย์โชมา 7 ปีค่ะ ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งในโครงการสอนน้องแทนคุณแผ่นดินค่ะ ดีใจที่มาเติมเต็มความสุขให้เด็กๆ เห็นอาจารย์โชมอบทุนการศึกษาอุปกรณ์การเรียน เห็นเด็กๆมีความสุข ให้ท่านอาจารย์โชมีบารมีสูงยิ่งขึ้นไปค่ะ และขอเข้าร่วมโครงการกับท่านอาจารย์โชในครั้งต่อไปด้วยค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ชื่อหน่อยศิษย์อาจารย์โชนะคะ เป็นศิษย์อาจารย์โชมาประมาณ 4 ปีแล้ว โครงการนี้นับเป็นโครงการที่ครั้งที่ 4 ที่ได้มาร่วมงาน รู้สึกดีใจทุกๆครั้งที่ได้มาร่วมงานของท่านอาจารย์โช มีความรู้สึกว่าทุกโครงการมีความแตกต่างกันไป แล้วก็มีความรู้สึกว่า ท่านอาจารย์โชเป็นผู้ให้ตลอด ไม่ว่าจะกับใครมาจากไหนอยู่ถิ่นใดอำเภอไหน ไกลขนาดไหนท่านไปทุกถิ่นที่ เพราะความที่ท่านเป็นผู้ให้ ให้ตลอดเวลาให้ยังไม่มีวันที่สิ้นสุด และก็คงจะไม่มีครูบาอาจารย์ที่ไหนที่จะเป็นดั่งท่านอาจารย์โชอย่างแล้วค่ะ ถ้ามีโอกาสก็จะมาร่วมทุกๆโครงการที่ให้ท่านอาจารย์โช มีบารมีที่สูงยิ่งขึ้นไป และก็ขอจะเป็นลูกศิษย์ที่ดี ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ปฏิบัติตามคำสอนของอาจารย์โชตลอดไป และจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกศิษย์ทุกคนตลอดไปค่ะ
วันนี้อาจารย์โชและคณะศิษย์ ก็มาถึงที่จังหวัดเชียงราย เพื่อทำโครงการสอนน้องแทนคุณแผ่นดิน เป็นโครงการที่อาจารย์โชและคณะศิษย์ ดำเนินการมาถึง 10 กว่าปีแล้ว จำไม่ได้ว่า ปีที่เท่าไหร่ แต่ทำมาแล้วทั่วประเทศ และวันนี้เราก็มาถึงที่จังหวัดเชียงรายในสถานการณ์ ที่มีโรคระบาด ทั่วโลกหลายๆคนกลัว ที่จะมาที่นี่ แต่พวกเราไม่ได้กลัว เราจึงเดินทางมาถึงที่นี่เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ ให้ชาวบ้าน นักเรียน คณะครูจังหวัดเชียงราย
ท่านอาจารย์โช ธุวานันท์เทวพงษ์ไพศาลได้จัดสร้างป้ายโรงเรียนขึ้นใหม่ โดยทำจากหินอ่อนแกะสลักลงสีทอง ได้จัดสร้างหลังคาสนามเด็กเล่น และท่านได้ส่งมอบเครื่องทำน้ำเย็น อุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬา และมอบทุนการศึกษา วันนี้ค่ะเราจะมีกิจกรรมสันทนาการให้กับน้องๆได้ร่วมสนุก มีทั้งของรางวัลของขวัญและอื่นๆอีกมากมายในวันนี้ค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกะสะมะอาอุนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกะสะมะอาอุนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกะสะมะอาอุ ภะวะตุสัพพะมังคลังรักขตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัทธาสุเถภะวันตุเต ภวตุสัพพะมังคลังรักขตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสัทธาสุเถภะวันตุเตภวตุสัพพะมังคลังรักขตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาสุเถภะวันตุเต
ไม่มีใครรักไม่เป็นไร ถูกหักหลังไม่เป็นไร AcharnCho นี่ไงจะรักเอง รักดีดียังมี อยู่ที่บ้านAcharnCho ตัวอย่างที่ดีนั้นมีค่า มากกว่าคำสอน ปฏิบัติให้เห็น ทำตนให้เป็นตัวอย่างทุกตอน รีเริ่มโครงการสอนน้องแทนคุณแผ่นดิน ไม่มีใครรักไม่เป็นไร ถูกหักหลังไม่เป็นไร AcharnCho นี่ไงจะรักเอง รักดีดีอย่างนี้ อยู่ที่บ้านAcharnCho ตัวอย่างที่ดีนั้นมีค่า มากกว่าคำสอน ปฏิบัติให้เห็น ทำตนให้เป็นตัวอย่างทุกตอน รีเริ่มโครงการสอนน้องแทนคุณแผ่นดิน ในถิ่นทุรกันดารและเป็นครูผู้ให้ รวมทั้งโครงการให้เธออิ่มเพื่อประชาชนทุกชุมชน ไม่มีใครรักไม่เป็นไร ถูกหักหลังไม่เป็นไร AcharnCho นี่ไงจะรักเอง รักดีดีอย่างนี้ อยู่ที่บ้านAcharnCho สอนให้เธอได้รู้ว่า ดวงชะตาจงอย่าสน มีความเพียรเป็นนิจลิขิตแห่งฟ้าหรือจะสู้มานาตน ขยันประหยัดซื่อสัตย์บวกกับความอดทน จะพ้นจากความยากจนไปชั่วนิดนิรันดร์ คืนคนดีสู่สังคมต่อลมหายใจ คนที่ใกล้หมดลม ไม่มีใครรักไม่เป็นไรถูกหักหลังไม่เป็นไร AcharnCho นี่ไงจะรักเอง รักดีดี อยู่ที่บ้านAcharnCho ไม่มีใครรักไม่เป็นไร ถูกหักหลังไม่เป็นไร AcharnCho นี่ไงจะรักเอง รักดีดี อยู่ที่บ้านAcharnCho ไม่มีใครรักไม่เป็นไร ถูกหักหลังไม่เป็นไร AcharnCho นี่ไงจะรักเอง รักดีดี อยู่ที่บ้านAcharnCho ไม่มีใครรักไม่เป็นไร ถูกหักหลังไม่เป็นไร AcharnCho นี่ไงจะรักเอง รักดีดี อยู่ที่บ้านAcharnCho รักดีดี อยู่ที่บ้านAcharnCho
ชื่ออะไรจ๊ะชื่ออะไร
ต้นหลิว
เหลววันนี้ได้รางวัลอะไรบ้าง
ได้เงิน
ได้เงินเท่าไหร่
1,000 บาท
ดีใจไหม
ใจ
ดีใจมากไหม
ใจมาก
ทำไมถึงได้เงินมา
เพราะว่าเต้น
เต้นเหรอ เคยมีใครเข้ามาทำแบบนี้ไหม มีไหม ชอบเปล่าชอบกิจกรรมแบบนี้เปล่า
ชอบ
ผัดไทยอร่อยป่ะผัดไทย
อร่อย
อร่อยเหรอกินไปกี่จานอ่ะ
2 จาน
โอ้ แล้วน้ำแข็งใสอ่ะ
3 ถ้วย
ฮะ
3 ถ้วย
สามถ้วย ชอบมากเลยชอบกินสามถ้วยเนี่ยสามถ้วยใหญ่ๆเลยเหรอ อะไรเนี่ย
ป.1
ปหนึ่งเหรอคะปหนึ่งพี่ขอแบ่งได้ไหมได้ไปกี่บาทนะ
1,000 บาท
ขอแบ่งได้ไหม <laughs>